อ้ คักอีหลีนี่พี่น้องเอ้ย อ๋อ นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่าวแสนเพิ่นออกรถให้ลูกชายมื้อนี้
ออกรถใหม่ป้ายแดง
ออกรถใหม่ป้ายแดงเลย คันรถก็สีแดงอีก
รถก็สีแดง
อ๋อ ลูกชายเพิ่นยังบ่ได้เห็นเด้นี่เนาะ
ยังบ่ได้เห็น
ยังบ่จักอีกพี่น้องเอ้ย ของลูกเลย อ๋อ คันสีดำพี่น้องเอ้ยเนาะ สีดำซับแดง โอ้ งามเลยคันนี่ เอาอะไร บ่าวแสนเจ้าสิลองก่อนบ่ฮะ ข่อยนี่ โดยกราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย โดยก็ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเนาะ เข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel คือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้เนาะ โดยพบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่เฮือนบ่าวแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพากันออกมาแต่พู้นพี่น้องเอ้ยเนาะ เซโนพู้นแหละพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าให้ทางบ่าวบุญเผยมาถ่าอยู่เฮือนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มีข่าวดีมาบอกพี่น้องพี่น้องเอ้ยเนาะ ข่าวดี บ่าวแสนเพิ่นออกรถคันใหม่ให้ลูกชายเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยตอนนี้เพิ่นยังบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ให้บ่าวบุญเผยมาถ่าอยู่เฮือนก่อน อ๋อ บ่าวแสนแม่นธรรมดาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ออกรถคันใหม่ให้ลูกชายมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ยังมาบ่ฮอดจอดบ่ถึงอยู่พี่น้องเอ้ย ให้บ่าวบุญเผยมาถ่าอยู่เฮือนก่อนเนาะ บ่าวแสนจัดหนักจัดเต็มเด้อพี่น้องเอ้ย ออกรถให้ลูกชายมื้อนี้คันหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ ยังบ่มาพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิแม่นรถหยังเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมื้อนี้ เพิ่นออกรถลูกชายเพิ่น แต่ว่าลูกชายเพิ่นบ่ได้อยู่เฮือนดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นอยู่นาเพิ่นน่ะเนาะพี่น้องเอ้ย โดยเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ออกไปเปิดประตูรอถ่าเพิ่นก่อน ถ้ารถเพิ่นเข้ามาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย มาถ่าอยู่เฮือนมื้อนี้ มื้อนี้ก็ครึ้มๆ คือฝนสิตกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย ออกทางนี้ก่อน เดี๋ยวเพิ่นมาสิเปิดไมค์เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ ดีใจนำเจ้าของรถเด้เนาะ ทางน้อง ทางอนุนน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย พอออกรถคันใหม่ให้มื้อนี้พี่น้องเนาะ จังใดก็ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเด้อพี่น้องเนาะ โอ้ บ่าวเผยจักมื้อใดสิได้ออกให้ลูกชายพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อยากออกรถให้ลูกชายอยู่พี่น้องเอ้ย อดเอาก่อนพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งถ้าชมกันเด้อพี่น้องเด้อ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ นั่งถ่าได้สักพักหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ ทางเพิ่นก็ยังบ่มา บ่าวแสนเพิ่นก็ป๊อเด้อ บ่ได้เข้ามาเฮือนเพิ่นแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ กำพงกำแพงเพิ่นนี่บ่งามอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ แพงเฮือนบ่าวแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ป๊า งามงามงามพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ คักดีๆ อยากได้เด้เนาะพี่น้องเนาะ เทิงฟ้านี่ก็ โอ้ พี่น้องเอ้ย เมฆหลายมื้อนี้ ลมหนาวแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็นั่งถ่าบ่าวแสนเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้เพิ่น โอ้ย มีข่าวดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นออกรถให้ลูกชายเพิ่นมื้อนี้ ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวบุญเผยมาถ่าอยู่เฮือนก่อน เพิ่นว่าให้บ่าวบุญเผยมาถ่าอยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อใดเด้ทางบ่าวบุญเผยก็สิมีโอกาสดีๆ เนาะ ได้ออกรถให้ลูกชายเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ทางบ่าวแสนเพิ่นยังบ่มา
ไปสิ
อ๋อ เด้อพี่น้องเอ้ย มาเลยเด้อ โอ้ ปิดอยู่บ่ประตู เพิ่นเข้ามากินนี่เนาะ
ยังอยู่ได้บ่เคย
ยังอยู่บ่ โอ้ โต พี่น้องเอ้ย เพิ่นให้มาถ่าย สบายดีเด้อเนาะ ทางบ่าวแสน ป๊าด
โต มื้อนี้ยังบ่ได้ออกไปเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปแต่เซโนแล้วก็กลับมามื้อนี้
กลับมา
โดย คือแบบมื้อนี้น่ะสั่งแร่สั่งทราย
สั่งแร่สั่งทราย
สั่งเหล็กมาให้ครอบครัวน้องต่าย แล้วก็เลย
โอ้
แล้วก็เข้ามาบ้านก็ได้ซื้อรถถีบมาให้ลูกชาย
โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวแสนเพิ่น มีไฟอีก อ๋อ คักอยู่ดีนี่พี่น้องเอ้ย อ๋อ นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่าวแสนเพิ่นออกรถให้ลูกชายมื้อนี้
ออกรถใหม่ป้ายแดง
ออกรถใหม่ป้ายแดงเลย คันรถก็สีแดงอีก
รถก็สีแดง
อ๋อ ลูกชายเพิ่นยังบ่ได้เห็นเด้นี่เนาะ ยังบ่จักอีกพี่น้องเอ้ย
เอามาแบบเซอร์ไพรส์ไปคือกัน
เซอร์ไพรส์เลยพี่น้องเอ้ย
เอามาแบบบ่ได้ ตอนแลงพุ่นแหละ ตอนแลง
โดย โดย
จังสิเห็นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อ ดีใจนำ ดีใจนำเนาะ
โดย
ดีใจนำทั้งหลานอานนท์พี่น้องเอ้ย
<laughs> ได้ลูกชายยังมีแล้วบ่ ลูกชายเจ้า
อ๋อ ยังอยู่แล้วเนาะ บ่าวแสนเพิ่นก็ โอ้ย เขียวอยากได้อยู่หั่นกะ แต่โอ้ย ขอเก็บเงินก่อนเด้อว่ะ
<laughs>
พี่น้องเอ้ยเนาะ
เก็บได้ไวๆ เนาะ
โอ้ย โอ้ เด้อ อย่าได้เอาลงอีกเด้บาดนี่ มัดมาคักแท้นี่ เท่าไหร่ราคานี่บ่าวแสน
1,300
1,300
มีตุกน้ำอีกเด้
โอ้
ให้น้ำไปกินได้อีก
มีเต้าน้ำอีกเนาะ
1,300 พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าคักอยู่เนาะ
คักอยู่เด้พี่น้องเอ้ย โอ้ กระดงกระดิ่งเพิ่นก็
เป็นรุ่นดีอยู่ อันนี้นะ
อ๋อ เขาเบิ่งก็ช่วงสิดีอยู่นี่
รุ่นดีอยู่ได้เพิ่นไป
ยางก็คักเนาะ
บ่แม่นรุ่นนั่นปานใดเด้ บ่แม่นรุ่น บ่แม่นเกปานใดเด้นี่ มันของเกเด้นี่นะ เอาไป
เบิ่งแม่นอยู่ข่อยว่าเนาะ เบิ่งยางยังมีลมมีหยังเบิดทุกอย่าง เออ 1,300 บาทบ่
แม่นแล้ว
อ๋อ
1,300 เอาไป
1,300 พี่น้อง
แต่ว่าบ่เห็นบ่ได้ซื้อ
อ้าว <laughs> เงินไผก็ย่าเนาะ
เงินผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้
อ๋อ เงินผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้ทั้งน้องหลานอานนท์เนาะ
แม่น
โอ้ คักๆๆๆ
วันเกิดเพิ่นพี่น้องเนาะ
โอ้
อ๋อหักแต่ไฟเพิ่นนี่แหละข่อยเนาะ
มีไฟให้ข้างแน่เนาะ
เราต้องเอาลงให้มัน บ่ให้มันเรื่องล่างเรื่องล่างเนาะ มันจั่งบ่ย้านเด้แต่ว่าหากซ้อนกันบ่ได้ดูนี่น่ะมันไป
อ๋อ โดยโดย โอ้ขี่ได้แต่ผู้เดียว
เที่ยวแต่ผู้เดียว
อ๋อ
มันเป็นม่วนผู้ชายเด้
อันนี้เป็นรถแบบหมวดของผู้ชายเลยเนาะบ่คือของผู้หญิงของผู้หญิงเนี่ยมันสิ
แม่นม่วนผู้ชาย มีทั้ง หลังนำ
มีทางหลังนำพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้คันเพิ่นเห็นนี่โอ้สิดีใจง่ายๆเลยนี่
เออ โอ้ทางทารานี่นู่นมาเห็นนี่บ่ได้นี่เนาะ
<laughs>
อ๋อ
ไม่บ่ได้เบิ่งแต่ว่าข้อยก็สิถ่ายคลิปไว้อยู่ถ่ายคลิปไว้แบบว่า
โอ้
เพิ่นมานะเพิ่นสิดีใจส่ำใด
แม่น ดีใจซำใดพี่น้องเอ้ย
เออ
เออมันคือทางอนุนเพิ่นบ่ได้มาเฮือนนอนเฮือนบ่
บ่เมื่อคืนนี้นอนเรือนผู้เดียว
อ๋อนอนเฮือนผู้เดียว
<laughs> โดย
อ๋อทางอนุนน้อยนอนนา
นอนนาแม่นแล้ว
เออคือบ่แรงนี่ป๊อดเพิ่นเชียมสิดีใจแฮงนี่เนาะเบิ่งนี่เนาะ
นอนนา อืม
อ่า
โดยเอาแกะออกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ฮะ
แกะออกก่อนเพิ่นก็บริการอย่างดีเลยพี่น้องเนาะซื้อมาก็
โอ้
มัดให้อย่างดีเลย ก็รอ พอดีเข้ามารอให้เขาใช้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเข้ามาส่ง
อ๋อคือเจ้าจังนั้น
แต่ว่าปูนนี่สั่งแล้วแต่ว่า เพิ่นก็ประมาณช่วง 4-5 โมงเพิ่นว่า
เพิ่นสิมาส่งกันบ่
แต่ว่าพวกแร่ทรายนี่บ่รู้ว่าเพิ่น
โอ
ได้จักเที่ยวแล้วบุนี่เนาะเพราะว่า
้
แร่ก็รถหนึ่งแร่รถหนึ่งทรายสองรถ
โอ้ซ้ายสองรถ
แม่น
อืมพี่น้องผู้
ผู้ใหญ่นั่งมันบ่ฮักแล้ววะนี่เนาะ อย่าได้ที่ว่ามันเผย
อ๋อ บ่ฮักหรอกเนาะ
ของลูกเลยเนาะ <laughs> ของลูก
<laughs> ของลูกเลย อ๋อ
<laughs>
คันสีดำพี่น้องเอ้ยเนาะสีดำซับแดง
เกินไปแล้ววะ
โอ้งามเลยคันนี่
โอ้โหโอ้ย
อะไรวะเซียนเจ้าสิลองก่อนบ่ฮะข่อย
โอ้ยตกใจ
ย่านตัวนี้แหละนี่เนาะ บ่เป็นหยังหรอกวะเนาะ
มันอยากเรื่องล่างเรื่องล่างในเรื่องเนาะ
แม่นแต่ก็บ่ล่มหรอกไอ้ว่าแซนนี่
บ่ล้มเนาะบ่ล้มแต่ว่าเขาสิตกใจนิดนึงแต่พอเขารู้จักว่าแล้วก็
บ่ล่มเพราะว่า
เพิ่นยังบ่เป็นหยังจังฝึกนั่นเพิ่น
ฝึกไปเนาะ
ฝึกเพิ่นให้เพิ่น
พอเฮาขี่ได้แล้วก็เอาออกก็ได้นี่เนาะ
แม่นๆ
อืม
คักๆจะได้พี่น้องเนาะ
อ๋อคักดีพี่น้องเอ้ย งามอย่างงามเลยนี่
สิ่งได้อันนู้นน้อยเอา
โอ
สิ่ง้ได้บ่เนาะ
สุดยอดสุดยอด
<laughs>
แจ่มเลยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเนาะ อันดำกับแดงมันต่างกันเลยเนาะเอาไปก่อนได้ก่อนเนาะ
แม่น งามดีตีนมันเนาะ
อ๋อคักๆ
ตีนก็ใหญ่รถรุ่นนี้เว้ย
เออ
จักเทื่อแล้วจะออกรถให้ลูกชายนี่
ฮะ
จักเทื่อแล้วจะออกรถให้ลูกชายนี่
คันที่สองเลยนี่
คันที่สองบ่นี่
เออคันที่สองเลยเพิ่นนี่นะ
อ๋อคันที่สองนะ
<laughs> คันที่สองเนี่ยว่าเพิ่น
คักดีพี่น้องเอ้ยนี่แหละโอ้อย่างแจ่มเลยนี่
เพราะคำว่าลูกชายเจ้าต้องคันใหญ่กว่านี้ ต้องคันตัวทำเท่าไหร่ก็ตัวนั้นน่ะ2,000บ่
2,000 บาท
2,000 บาทมันว่า
แม่นถามเพิ่นแล้วเนาะเพิ่นว่า2,000
2,000ตัวนั้นเนาะ
แบบ คืออยากได้อะไรก็ถามลองเบิ่งก่อนนะ <laughs> ถามราคาลองเบิ่งก่อนประมาณ2,000 บาทพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเขาก็ไป
แต่เพิ่นก็ลดให้ได้อยู่เพิ่นว่า
เออ โดยใหม่ขนาดเลยพี่น้องเนาะแดง้
ใหม่เลยเนี่ยโอ
งาม
เจ้าของเพิ่นมาเห็นนี่เนาะเจ้าจะดีใจซำใดเนาะนี่
โอ้เนาะ คักเลย
คักอีหลีพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เออแบบนี้คือแบบ
คันที่สองแล้วก่อนกัน
อันนี้คือแบบเจ้าจัดให้เพิ่นได้บ่คือบ่ได้เลือกบ่ได้สีมันหยังเพิ่นบ่ได้มักบ่
เลือกมาให้เองแต่ว่าให้เพิ่นเลือกเองนะโอ้คันว่าชั่วโมงหนึ่งเลยบ่ได้
เลือกมาให้เองเลย ชั่วโมงหนึงพูดเนาะ
แม่ <laughs> ชั่วโมงนึงยังบ่ได้บ่ถ้าเฮาบ่แบบว่าบ่จัดให้โลดนะ
โอ้ลูกชายเจ้าเนาะ
ถ้าเฮาบ่จัดให้ชั่วโมงนึงบ่ได้
โดย
บ่ได้เพิ่นขี่ตามเลินนี่แหละนี่
แม่นเพราะว่ามันก็ตามนี่แหละ
มันก็กว้างอยู่พี่น้องเนาะ
กว้างอยู่เนาะ
ขี่ตามเลยตามเลินเฮือนเดินหยังนี่แหละ
อ๋อข่อยมา <coughs> ข่อยบ่ได้เข้ามาเฮือนเจ้าเท่าใดมื้อเลย
พอให้เพิ่นเล่นได้พอให้เพิ่นเล่นนะ
ข่อยเข้ามาเห็นกำแพงเฮือนเจ้านี่
นะ
ข่อยจนบ่กล้าเข้าเลยว่าแซ่
มันเป็นจังได
มันงาม
<laughs> เอาเป็นงามได้เป็นกล้าเข้าเนาะ
ประตูยัง บ่ได้ข่อยบ่กล้าได้ข่อยเนาะ
โอ้ย
มาเห็นกำแพงเฮือนเพิ่นงามบ่เธอว่าคือว่าแนมมาแต่ไกลก็หุ่งกว่าหมู่ได้ว่าแซ่ หุ่งอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ผมก็มูทาเฮือนไปเฮือนมันสิคู่แล้วเลยเอ้ย
บ่เฮือนนี่ <laughs> โอ้ย
กาแฟงามเฮือนก็สิคู่แหละ
กำแพงงาม โอ้ยเฮือนก็แล้วต่อเติมไปเรื่อยๆเนาะ
เฮือนเกิดก่อนพี่น้องเอ้ย
เฮือนเกิดก่อนกำแพง
เฮือนเกิดก่อน
แพงหาน้ำดังเนาะ
มันดังก็งามพี่น้องเอ้ยเนาะ
มื้อนี้
ก็ยังสิได้ฉีดน้ำที่อย่างล่างอยู่ได้บางตัวได้ยามนี่แหละ
โอ้ต้องได้ล้างอีกบ่
ล่างได้ถ้าบ่ล่างมันก็บ่งาม
โอ้ขี้ฝุ่นเนาะเพราะว่าเฮาใกล้ทางเนาะ
แม่นที่พูด
ผู้พี่น้องเอ้ยว้าปะ พี่น้องเอ้ยเนาะ
คล้ายคือ
คักๆๆ
อันนี้ก็หมุนได้อีกได้พี่น้องอันนี้เป็นเบรกเพิ่นน่ะว่าสิเนาะ
โอ้ เบรกมันก็ใช้ได้บ่เบรกมันนี่โอ้ใช้ได้เบิด
ได้ไหม โอ้
โอ
โหลาก้ล้อเราได้
น้อยก็น้อยมาตรฐานดีเนาะนี่เนาะ
เออ มันน้อย
โอ้แบบ
อันไหนน้อยมันคงบ่ได้บ่
อ่านเฮานี่ก็เอาขึ้นเอาลงได้คือกันตัวนี้ก็เนาะ
เอาขึ้นในโตเลยขึ้นลงในโตเลยนี่
โอ้
เป็นว่าปึ๊กเป็นว่านี่
เอาบ่ได้ใช้กระจายหันบ่โอ้ง่ายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ได้ ง่ายง่าย มันก็เป็นบางรุ่นนะบางตัวอย่างสิมี
เป็นบางรุ่นบ่
รุ่นก็บ่ได้มีไง
เออเอานี่คักได้รุ่นนี่
ตัวนี้เลย ปรับอะไรเลย
ปรับได้แบบด้วยตนเองเลยเนาะ คักๆๆพี่น้องเอ้ยบ่แรงนะเพิ่นมาเนาะ
บ่แรงอีกแล้วมันจะมา
โอ้
โอ้ มีของยางเลย
โอ้
แกะออกได้นี่เนาะ
ใหม่ๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อแบบนี้ต้องฉลองได้แบบนี้บ่ฉลองก็ล้างได้คอนนี่เลย <laughs> ต้อนรับเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮอดเฮือนฮอดชานเรียบร้อย
นั่งไว้อันซำนี้อันนี้ออกนี่ก่อนไว้เพิ่นแก้เอาเองเพิ่น
แม่นๆ เพิ่นแก้เอาเองเพิ่นเนาะ
เพิ่นอยากจับได้นิดนึงพี่น้องเนาะ
คุณอยากจับบ่ โอ้ยเดี๋ยวก็ไหม้แล้วเนาะเช็ดล้างเอา
แดง แดงที่ไหนของเจ้าเลยเนาะ
แรงแต่ก็ตัวนี้แจ่มกว่าได้ว่าแสนเด้ โอ้แนมเบิ่งไก่แฮงเท่เลยพี่น้องเอ้ย
เห็นว่า
คักดี มันเหมาะสมกับ
กบเบรกเพิ่นตัวนี้
หลานนุ่นน้อยเลยนี่เนาะ
ถ้าล่มได้ ล่มเบรกมันก็บ่ฮักเนาะ
โดย
คักๆพี่น้อง
คักดี
ขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆเนาะ
โดยโอ
เพิ่นก็อยากซื้อให้พี่น้องเอ้ย
้ดีใจดีใจนำ อันนี้เป็นสะพายแบบ
โอ้ 1,300พู้นใด เพราะว่า
อันนี้นะ
มันก็โหด เดือนหนึงนี่ก็ เงินเดือนนี่ก็ซื้อได้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันน่ะคือเว้าแหละ มันแบบซื้อนั่นซื้อนี่มันก็เบิดแล้วบัดนี้เราไปซื้อที่
เบิด
ใช้จ่ายได้อื่นนำแน่พี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้ว่าสิซื้อให้ลูก
แม่น แม่น
ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย คักๆพี่น้องเอ้ยมีไฟอีกตีนมันก็
ครับ
แบบคือถ้าว่าเพิ่นขี่ได้นี่เฮาก็หันออกได้สามารถหันออกได้ดอกเนาะ
แม่นให้เพิ่นขี่ได้ก่อน
เพราะว่าเพิ่นคล้องได้ก่อนอันนี้ประคองก่อน
ยังบ่ได้หรอกอันนั้นนี่
ฮะ
ยังบ่ได้ <laughs> ทางเบิ่งเพิ่นมามื้อแลงพี่น้องเอ้ยเนาะสิให้เพิ่น
คือทางอารุ่นนั่นเพิ่นเป็นแล้วนะ
เพิ่นเป็นตาบ่รู้ไปแล้ว
เป็นแล้ว เพิ่นไปเฮียนนำรถถีบนำหมู่แล้วคันใหญ่แล้วเพิ่นเฮียนก็บ่ได้เฮียนน้อยเดะ
เออ
<laughs> เอ้อว่ะ อันนี้ว่าจมอยากไล่บาดนี้โอ้ยว่ะ
เพิ่นขับเป็นน่ะเนาะ
เพิ่นขับเป็นเด้
พูดเบิ่งก่อนข้อยก็ รอรุ่นสู้จักเอาเพิ่น
หยังบาดนี้
สิเติมเงินให้ทางแม่นุ่นก่อนเพราะว่าเพิ่น้
โอ
โทรมาว่า ไปนาน่ะบ่มีอัน Wi-Fi พี่น้องเอ้ยเนาะเน็ตเพิ่นเบิด้
โอ ต้องใช้เน็ต
ใช้เน็ต
โดย
โอ้แนวขูดเอาก็
ในขูดก็มาตรฐานเลยเนาะ
มันเปื้อนมือได้บ่มันเปื้อน
ก็เปื้อนอยู่
แม่นเปื้อนดำมือได้นี่นะ ขูดนี่ สิส่งบัตรไปให้เพิ่นเราส่งรูปไปให้เพิ่นได้บ่
ฮะ
เราส่งเป็นรูปให้เพิ่นได้บ่
ได้ส่งไปที่เพิ่นกดเอาเองเลย
อ๋อส่งเป็นรูปเพิ่นสิเห็นบ่เห็นบ่
เห็น
เออ
เห็นว่า เจ้าส่งไปให้ข้อยแต่ก่อนก็ยังเห็นเนาะ
อืมแต่ว่าจะว่าเรามันบ่มีเน็ตเพิ่นเบิ่งบ่ได้ แต่ว่าฟังเสียงบ่ได้เนาะ
ฟังเสียงบ่ได้
อ๋อ
เบิ่งก็บ่ได้ได้บ่แสนไปแล้ว
ฮะ
เบิ่งบ่ได้
รูปก็บ่เห็นอีก
บ่เห็น
ว่า
มีแต่โทรไปแต่นั่นเนาะ
ลองเบิ่ง บ่กดเป็นเบอร์เอากดเป็น
ก็เป็นเบอร์ก็ได้เนาะ
รหัสเอาเนาะ
โดยอ่ะโอเคซะพี่น้องเอ้ย
กดเป็นรหัสเอาพี่น้องเอ้ย
ก็ดีมุกดีใจนำหลานอันนู้นน้อยได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
อยู่หน้าพี่น้องว่านนี่เพิ่นก็โอ้ยไปดินอยู่หน้าคอยผู้ว่านนี่
บ่เพิ่นได้หยังกินวานนี่
เมื่อวานนี่บ่ เพิ่นไปค่ำแล้ว เมื่อวานนี่ก็พากันเฒ่าแม่เฒ่านะเพิ่นไปเกี่ยวข้าวซอย
เออ เออ
แกงปูแกงปลานะพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็ไปอีกมื้อนี้ก็น่าสิไปมั้ง
เออ สำหรับมื้อนี้สำหรับ อ๋อ
หลานนู้นก็
เออ
โดย
บอกเพิ่นมาแต่เว้นอยู่มื้อนี้ว่า
โอ
เพิ่น้ยังว่าเพิ่นว่าเพิ่นพังบ่ได้น่ะก็เลยว่าสิซื้อมาเติมเงินให้บ่
โอ้ โดยอ่ะโอเคซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> เออ นี่แหละว่ามื้อสำหรับมื้อนี้ก็เป็นหยังคือมาวัดแต่เว้นก็คือว่าแสนเว้านั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่า
เรามีเวียกอยู่บ้านมันก็เลยบ่ได้ออกไป
มีเวียกอยู่บ้าน โอ้
เดินหน้าเดินหลังอยู่ก็เลยแบบว่าสิไปข้างนอกมันก็ค่ำแล้วเนาะ
ค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็เลยเฮ็ดเวียกอยู่บ้านก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ถ้ามีแต่ถ้าเพิ่นมาเพิ่นมาเพิ่นก็กลายไปนี่แหละเราก็เห็น
โอ
ก็
้
ว่าจังไดก็ลงไปพุ่นได้เนาะ
ตอนนั้น โดยตอนนี้คือทั้งมีแต่แห่บ่คือแต่ว่าทราย
ใช่นี่เพิ่นมาส่งมื้อนี้บ่หรือว่าจั่งใดว่าสิโทรถามพ่อน้องตายอยู่
โอ้โดย
เพิ่นมาส่งแต่แห่ก่อนบ่มื้อนี้หรือว่า
โอ้
ใช่เพิ่นสิมาส่งมื้อใหม่ มื้อนี้ถือว่าหนักเติบอยู่ได้มื้อนี้ก็
หนักบ่มื้อนี้
แม่น
กะโดนได้ข่อยก็บ่ได้ลงหาน้องตายเนาะ
<laughs>
จังใดก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะถ้าไปเบิ่งไปชมกันอยู่เฮือนน้องตายพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะโดยสบายดีเด้อทางบ่แสนเด้อเนาะ
โดยโดย โดยโดย <laughs> สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยดีใจนำลูกชายเจ้าหลายๆมื้อนี้
<laughs> โดยดีใจนำด้วยกันมื้อนี้ก็
อ่ะ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าทางบ่าวแสนเพิ่นออกรถให้ลูกชาย แล้วก็มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย ดีใจนำหลานอานุ่นน้อยหลายๆ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เจ้าของเพิ่นยังบ่มาแต่นาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเพิ่นก็เบิ่งเวลานี่ก็ โอ้ เพิ่นคือสิเตรียมมาแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นอยากเห็นรถใหม่บ่เนาะ จั่งใดก็โอเคพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขอบอกขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยโดยดีเสมอมาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ โดยจั่งใดก็ไปพบพ้อกันกับบ่าวบุญเผยใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเผยก็ได้ขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปพบพ้อกันคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเผยขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี บ๊ายบาย